เอาละค่ะ นักเรียนทุกคน ต่อไปนะคะ ขอเชิญเด็กชายมีตังขึ้นมาอ่านเรียงความให้เพื่อนๆฟังค่ะ
ครอบครัวของผมมีกัน3คน ผมแม่และพ่อครับ พ่อผมเป็นไรเดอร์ พ่อผมขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหาร ผมไม่เจอพ่อบ้าง ไม่เจอพ่อบ้าง พ่อผมบอกเสมอว่าที่ยอมในทุกวันนี้ ขอแค่ผมเป็นเด็กดี ประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยรู้จักใช้สิ่งของที่จำเป็น และพ่อยังบอกอีกว่าขอบใจมากนะลูกที่มาช่วยพ่อกับแม่ทำบัญชีแก้มลิง เพราะทำให้พ่อกับแม่ได้รู้ว่ารายรับรายจ่ายเป็นอย่างไงสำคัญแค่ไหนเพราะนั้นให้ครอบครัวของเราเริ่มจะมีเงินออม มีการวางแผนในการใช้เงิน และครอบครัวของเราเริ่มจะรู้ว่า อันไหนจำเป็นก็ใช้ อันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ พ่อกับแม่ถามผมด้วยว่าไปเรียนทำบัญชีมาจากไหน ผมตอบไปว่าคุณครูที่โรงเรียนสอน คุณครูให้ทำสมุดบัญชีแก้มลิง ซึ่งความรู้ที่ได้มานี้ทำให้ครอบครัวของผมมีเงินเก็บมากขึ้น มีเวลาให้กันมากขึ้น เพราะทำให้พ่อผมรู้ว่าค่าเหล้า ค่าเบียร์ ค่ากาแฟ เดือนเดือนหนึ่งหลายพันบาท มันก็มากเกินไป ทุกวันนี้ก็ลดลงไปกว่าครึ่ง แถมร่างกายก็สดชื่น แข็งแรงหล่อกว่าเก่าอีก แล้วที่เหลือก็เปลี่ยนมาเป็นเงินเก็บหยอดกระปุกเอาไว้ ส่วนแม่ก็รู้ว่าค่าลอตเตอรี่ทุกวันที่1และ16ของเดือนก็สูงปรี๊ด งวดหนึ่งแม่ต้องซื้อประมาณ 4-5 ใบ ใบละ100 งวดหนึ่ง 400-500 บาท เดือนหนึ่งมี2งวดก็เกือบ1,000 บาทต่อเดือน 1 ปีมี12 เดือนก็ 12,000 บาท ตอนนี้ผมอยู่ป.5 ปีหน้าขึ้นป.6 นับไปอีก1ปี พอขึ้นม.1 ถึงม.6 ก็นับไปอีก6ปี เรียนปริญญาตรีปี1ถึงปี4ก็นับไปอีก4ปี ถ้ารวมนับจากวันนี้ไปก็11ปี แล้วถ้าเอา 12,000 คูณเข้าจะไปเป็นเงิน 132,000 บาท โอ้โห เป็นแสนเลยเหรอเนี่ย แม่ผมอุทานออกมาเมื่อรู้จำนวนเงินที่ประหยัดได้ทำให้แม่ผมเลิกซื้อลอตเตอรี่ไปเลย ส่วนผมก็จะใช้เงินเติมเกมให้น้อยลง และจะแบ่งเงินออมให้ได้วันละ10 บาท 1 เดือนมี30 วัน หรือว่า1 เดือนก็จะมีเงิน300 บาท 1 ปีมี12 เดือน ก็300คูณ12 เดือน ก็เท่ากับ 3,600 บาท ถ้าจากวันนี้จนถึงเรียนจบปริญญาตรีก็คือ 11 ปีข้างหน้าอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ผมก็จะมีเงินออมเอาไว้ 39,600 บาท หรือเกือบ 40,000 บาท พ่อบอกกับผมว่าจะประหยัดค่าเหล้า ค่าเบียร์ และค่ากาแฟ แม่บอกกับผมว่าจะเลิกซื้อลอตเตอรี่ เลิกซื้อของออนไลน์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ครอบครัวของเราจะลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น พ่อบอกกับผมว่าให้เริ่มออมเงินตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โตขึ้นผมจะได้ไม่ลำบาก อนาคตผมจะได้มีฐานะเป็นชื่อของผมครับ มีตังค์ขอบคุณครับ คืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆ จอจดก็คือการจดบันทึกรายรับรายจ่าย เพื่อแยกประเภทของที่เพื่อนๆซื้อหรือจ่ายไป จอโจก็คือเราก็จะเจอว่าอันไหนจำเป็น อันไหนไม่จำเป็น ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆลดรายจ่ายลงได้ จอจัดการก็คือการจัดการเหมาะสมในการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าเพื่อนๆทำได้ รับรองเพื่อนๆเจริญแน่นอน